เอาเฮียรถมาพอดี ไปก่อนไปก่อนไปก่อน
ก่อนนะได้ภาพหน่อย
สี่สามสองมาครับ สอง
เชิญครับ เฟี้ยวๆมาหน่อยดีครับได้ภาพ ปึ๊บ ใส่วางข้างหน้าเลยครับเดี๋ยวอินเสิร์ตทีนึง เดี๋ยวนะมันหันตูดโทษทีน้องเลยคัดน้องน้อง
สี่สามสองมาครับ โอเค คัด